ตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนะครับยังคงมีการรายงานออกมาจากทางด้านสบคและวันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งวันครับที่พบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นมา หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คนถือว่าเป็นตัวเลขที่มากกว่า หนึ่งพัน คนติดต่อกันเป็นวันที่สี่แล้วนะครับทำให้ยอดสะสมทั้งประเทศนะครับตอนนี้มากกว่า สี่หมื่น คนซึ่งส่วนใหญ่จะเชื่อมโยงกับคลัสเตอร์สถานบันเทิงครับ
แล้ววันนี้มีรายงานข่าวเศร้าด้วยนะคะเนื่องจากว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มสองคนด้วยกันแล้วก็ทั้งสองคนนั้นเป็นผู้ป่วยติดเชื้อที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วทำให้ยอดรวมสะสมผู้เสียชีวิตในประเทศไทย เก้าสิบเก้า คนแล้วจากกรณีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วถ้าไปดูเรื่องของข้อมูลนะคะก็จะพบว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า กับจำนวนผู้ป่วยติดเชื้อในประเทศไทยจาก สามหมื่น ขยับมาที่ สี่หมื่น คนใช้เวลาการแพร่ระบาดเพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเดือนนี้ครับเดือนเมษายนที่มีตัวเลขเพิ่มขึ้นมาเป็นหลักพันคนติดต่อกันมาหลายวันนะครับ
ผู้สื่อข่าวทั้งหลายนะครับได้ติดตามอาการมาเสนอกับพี่น้องประชาชน นะครับ แล้วก็ก็จะใช้เวลา
วันนี้ทางสบคมีการรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่เพิ่มขึ้นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ในการ สรุปเกิดโควิด หายป่วยไปแล้ว
คน
สองหมื่นแปด
ในส่วนนี้ประกอบไปด้วยผู้ติดเชื้อในประเทศที่มาจากระบบเฝ้าระวัง หนึ่งพันสามร้อยสิบหก คนมาจากการค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชน สองร้อยยี่สิบแปด คนและเป็นคนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ สาม คนส่งผลทำให้ยอดผู้ป่วยยืนยันสะสมในประเทศตอนนี้อยู่ที่ สี่หมื่นห้าร้อยแปดสิบห้า คนนับตั้งแต่ที่มีการระบาดมาขณะที่ผู้ป่วยรักษาหายตัวเลขอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบ คนนะครับส่วนผู้เสียชีวิตวันนี้เพิ่มขึ้นมา สอง คนรวมยอดสะสมผู้เสียชีวิต เก้าสิบเก้า คนแล้วนะครับโดยผู้เสียชีวิตทั้งสองคนที่เป็นรายล่าสุดนั้นอายุต่ำกว่า หกสิบ ปีทั้งคู่รายแรกเป็นผู้ชายอายุ สามสิบแปด ปีมีอาชีพเป็นโปรแกรมเมอร์อยู่ในจังหวัดตากแต่มีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานกับโรคอ้วนมีประวัติสัมผัสผู้ป่วยก่อนหน้านี้และก็เป็นหนึ่งในผู้ป่วยจากคลัสเตอร์สถานบันเทิงย่านทองหล่อด้วย รายที่สองครับสำหรับผู้เสียชีวิตเป็นชายไทยอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีเป็นพนักงานบริษัทในช่วงที่ป่วยอยู่ในจังหวัดปทุมธานีมีโรคประจำตัวเช่นกันคือโรคหัวใจเบาหวานและความดันโลหิตสูงมีประวัติสัมผัสผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้านี้นี่เป็นผู้เสียชีวิตสองรายละสองรายล่าสุดนะครับรายที่ เก้าสิบแปด แล้วก็รายที่ เก้าสิบเก้า ครับ ด้านนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคบอกนะครับว่าผู้ป่วยระลอกใหม่ในช่วงเดือนเมษายนนี้ก็คือ
ตรงนี้ก็ทางขสบคก็ชี้แจงมานะครับ
นับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดเมษายนก็คือถึงวันนี้
แต่อย่างไรก็ตามก็ คนอื่นๆที่อยู่ใกล้ คนอื่นที่ต้องใช้บริการ
มีผู้ติดเชื้อสะสม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสองคน
มีผู้เสียชีวิตเพิ่มสองรายในวันนี้นะครับก็จะได้มีราย
นี่ยังไม่ถึงเดือนนะครับ สะสมไปแล้วหมื่นกว่าคนเสียชีวิตสองคนเพราะฉะนั้นก็เลยมีการนำข้อมูลในส่วนนี้มาเปรียบเทียบกับอัตราป่วยกับอัตราการเสียชีวิต
เสียชีวิตสองรายเป็นรายที่สี่ ครับระลอกนี้ ก็คือเป็นรายที่เก้าสิบแปด ต้อง เรียน
แบ่งเป็นสามระลอกใหญ่ๆก็คือ
คุยกัน ซึ่งจะโยงไปถึงการ
ระลอกในช่วงเดือนมกราคมปีหกสามถึงสิบสี่ธันวาคมปีหกสามระยะเวลาสิบเอ็ดเดือนครึ่ง มีผู้ป่วย สี่พันสองร้อยสามสิบเจ็ด คนผู้เสียชีวิต หกสิบ คนหรือคิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุด สี่สอง ระลอกที่สองครับนับตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบห้า ธันวาคมปี หกสาม ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมปี หกสี่ ระยะเวลาในส่วนนี้ สาม เดือนครึ่ง มีผู้ป่วย สองหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบหก คน เสียชีวิต สามสิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ และรอกที่สามก็คือเอาเฉพาะเดือนเมษายนนี้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบสาม เมษายน ระยะเวลา สิบสาม สิบสาม วัน ปรากฏว่ามีผู้ป่วย ห้าพันเจ็ดร้อยสิบสอง คน เสียชีวิต สาม คน คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ซึ่งจากข้อมูลตรงนี้จะเห็นนะครับว่าการพบผู้ติดเชื้อในช่วงเดือนเมษายนนี้ มีการกระจายไปในหลายพื้นที่หลายจังหวัดมากขึ้นจนกระทั่งครบทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศแต่ภาพรวมความรุนแรงถือว่ายังไม่มากเท่ากับระลอกที่ผ่านมาดังนั้นทางสบคบอกว่าประชาชน
นะครับ แต่ยังไงก็ตามแต่
ยังไม่ควรจะตื่นตระหนกมาก
คนอื่นๆที่อยู่ back office คนที่ต้องใช้บริการ
เกินไปแต่ถ้าใครมีอาการป่วยก็ขอให้สังเกตอาการที่โรงพยาบาลซึ่งตอนนี้ก็มีทั้งโรงพยาบาลทั่วไปกับโรงพยาบาลสนามเอาไว้รองรับแล้วไปฟังเสียงครับ
มีผู้เสียชีวิตเพิ่มสองรายในวันนี้นะครับก็จะได้มีรายละเอียด เสียชีวิตสองรายเป็นรายที่สี่ นะครับของระลอกนี้ ก็คือนี่คือสิ่งที่เป็นปรากฏการณ์ที่เราต้องเรียนรู้ร่วมกันว่ายอดนี้ พุ่งสูงขึ้น ทุกอย่างต้องมีการรับรู้และก็ปรับเปลี่ยนชุดพฤติกรรมกันพร้อมๆกันแล้วนะครับ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดของการติดเชื้อครั้งนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาตั้งแต่ระลอกแรกมาถึงระลอกนี้เพราะฉะนั้น กระจายมากขึ้นกว่าเดิม จำนวนมากขึ้นกว่าเดิมแต่ความรุนแรงยังเห็นว่ายังไม่มากเท่าเดิมทางนักวิชาการก็พูดมาว่าระลอกนี้ก็จะเห็นว่า คนที่ป่วยแล้วเดินไปเดินมายังแข็งแรงดีอยู่เนี่ยจะจำนวนเยอะกว่าในระลอกนั้นแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่า ก็ให้ตระหนักแต่อย่าตระหนกนะครับนี่ก็คือสิ่งที่จะต้องเรียนพูดคุยกันซึ่งจะโยงไปถึงการต้องการการเข้าอยู่รักษาในโรงพยาบาล เพื่อที่จะได้ สังเกตอาการ แต่คำว่าโรงพยาบาลนี่มีหลายรูปแบบนะแล้วนะตอนนี้ไม่ใช่แค่นอนโรงพยาบาล ในโรงพยาบาลทั่วทั่วไปนะครับมีสภาพของโรงพยาบาลสนามซึ่งก็จะถูกดัดแปลงเอามาใช้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์เนื่องจากอัตราการป่วยหนักก็ลดน้อยลงนะครับนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในภาพที่เราต้องการให้เห็นในเร็วๆนี้ครับ
นอกจากนั้นโฆษกสบคยังบอกด้วยนะครับว่า สำหรับมาตรการแบ่งโซนสีพื้นที่เป็นสีแดงกับสีส้มอยากจะเห็นผู้ประกอบการทุกฝ่ายร่วมมือกันและดำเนินการตามข้อตกลงที่มีการกำหนดเอาไว้อย่างเคร่งครัดนะครับนอกจากนั้นประชาชนทุกคนก็ต้องร่วมไม้ร่วมมือกันเพราะว่า สิบสี่ วันข้างหน้านี้ก็คือไปจนถึงช่วงปลายเดือนเมษายนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญที่ถ้าหากว่าทำสำเร็จก็จะสามารถช่วยดึงยอดผู้ติดเชื้อให้กลับมาลดลงได้นะครับ
มีการขอความร่วมมือนะคะบรรดาผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆต้องคุมเข้มมาตรการเพื่อป้องกันและสกัดกั้นการระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดเพราะสาเหตุสำคัญส่วนหนึ่งที่ไม่ล็อกดาวน์พื้นที่ก็อยากจะให้กิจกรรมและกิจการต่างๆสามารถขับเคลื่อนได้ใกล้เคียงกับปกติมากที่สุดค่ะโดยทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีรายงานพบผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คนส่วนใหญ่มีความเชื่อมโยงกับคลัสเตอร์สถานบันเทิงยอดผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบห้า คน พบมากที่สุดในพื้นที่อำเภอบางละมุง รองลงมาก็คืออำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ส่วนที่เหลือกระจายใน หก อำเภอ ขณะเดียวกันผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีค่ะ นายภัครธรเทียนชัยก็ยืนยันว่าไม่มีการปิดเมือง ไม่ล็อกดาวน์ ไม่เคอร์ฟิว ห้ามเข้าออกพื้นที่ สามารถเดินทางได้ปกติเท่าที่จำเป็น แต่ว่าจำกัดเวลาเปิดร้านอาหารได้ถึง ยี่สิบสาม นาฬิกาห้ามขายสุราทุกชนิด ห้ามจัดกิจกรรมรวมคนที่เกิน ห้าสิบ คน ซึ่งจะประเมินภาพรวมทุกๆ เจ็ด วัน หากจำนวนผู้ป่วยติดเชื้อไม่ลดลง จะเพิ่มมาตรการที่เข้มงวดมากยิ่งขึ้น ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ภายหลังจากที่มีภาพที่ไม่เหมาะสมเผยแพร่ในโลกออนไลน์ เกี่ยวกับกิจกรรมของผู้ป่วยโควิดที่พักอยู่ในโรงพยาบาลสนาม ล่าสุดทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ได้มีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาช่วยเหลือแก้ไขปรับปรุงระบบ แต่เนื่องจากสถานที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่เฉพาะไม่สามารถเข้าออกได้ตามสะดวก จะเข้าได้เฉพาะแพทย์และพยาบาล ซึ่งต้องมีการสวมชุด พี พี อี หรือว่าชุดพิเศษป้องกันการติดเชื้อ โดยตอนนี้กำลังดำเนินการให้อยู่ในความเรียบร้อยและเหมาะสม ขณะที่ทางสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ได้รายงานตัวเลขผู้ป่วยติดเชื้อที่เพิ่มมากขึ้น หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คน ยอดสะสมของจังหวัดอยู่ที่ สองพันสามสิบเจ็ด คน โดยเบื้องต้นค่ะมีนายทหารและกำลังพลสังกัดกองบินที่ สี่สิบเอ็ด เชียงใหม่ติดโควิด สิบเก้า จำนวน สิบ นาย ในจำนวนนี้เป็นนายทหารระดับสูง เก้า นาย และกำลังพล หนึ่ง นาย แต่อย่างไรก็ตามผู้ป่วยติดเชื้อทั้งหมดไม่ได้มีอาการรุนแรงแต่อย่างใด จึงรักษาตัวอยู่ในบ้านพักภายในกองบินที่ สี่สิบเอ็ด นอกจากนี้ก็มีกำลังพลที่เข้าข่ายผู้สัมผัสเสี่ยงอีกจำนวนมาก ซึ่งทั้งหมดเนี่ยกักตัวอยู่ภายในกองบินที่ สี่สิบเอ็ด ส่วนต้นตอของการติดเชื้อนั้นอยู่ระหว่างการสอบสวนโรค ว่ากำลังพลแต่ละนายไปติดเชื้อมาจากที่ไหน นอกจากนี้ทางสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ค่ะได้ประกาศพื้นที่เสี่ยงการระบาดเพิ่มเติมอีกสิบเอ็ดแห่งอย่างเช่น
ตัวเลข ของวันนี้นะครับก็เป็นตัวเลขที่
ร้านกอไผ่สันติธรรม ร้านออคิดคลับแอนด์คาราโอเกะช้างคลาน ร้านเนื้อล้วนๆ The Wall ร้านซีบาร์เบียร์วุ้นเชียงใหม่ ซึ่งมีผู้ที่มีประวัติเดินทางไปยังสถานที่เสี่ยงตามไทม์ไลน์ของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า หรือเป็นผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่เขาเดินทางไปยังสถานที่เหล่านี้ และถ้ารู้ตัวให้เข้ารับการตรวจหาเชื้อได้ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านทุกแห่งรวมไปถึงจุดตรวจ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ส่วนถ้าไปดูในเพจของ Facebook สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตเขามีการโพสต์แจ้งเตือนผู้โดยสาร สี่ สายการบิน สิบห้า เที่ยวบินได้แก่ สายการบินเวียดเจ็ตเส้นทางเชียงใหม่ภูเก็ต สุวรรณภูมิภูเก็ตและภูเก็ตสุวรรณภูมิเดินทางวันที่ ห้า เมษายนและ สิบเอ็ด เมษายน สายการบินไทยไลออนแอร์เที่ยวบินที่ เอส แอล เจ็ดหกสอง วันที่ ห้า เมษายน เวลาเดินทาง สิบ นาฬิกา เส้นทางสุวรรณภูมิภูเก็ต สายการบินไทยสมายล์เส้นทางสุวรรณภูมิภูเก็ต เชียงใหม่สุวรรณภูมิ เดินทางวันที่ หก แปด และ สิบ เมษายน และสายการบินแอร์เอเชียเส้นทางดอนเมืองภูเก็ต ภูเก็ตดอนเมือง เดินทางวันที่ สี่ หก แปด เก้า และ สิบ เมษายน สำหรับท่านที่เดินทางตามเที่ยวบินซึ่งระบุไว้ข้างต้น คือผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ขอให้ทุกท่านเข้ารับการตรวจหาเชื้อและเข้ากักตัวตามสถานที่ที่ราชการได้กำหนดไว้ค่ะ ส่วนที่จังหวัดเชียงรายนะคะ วันนี้มีผู้ป่วยรายใหม่ สิบเจ็ด คน รวมมีผู้ป่วยยืนยันสะสม หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน เป็นการติดเชื้อในจังหวัด สี่สิบสอง คน จากต่างจังหวัด แปดสิบเอ็ด คน และยังคงเกี่ยวข้องกับสถานบันเทิง ทั้งที่ย่านทองหล่อและสถานบันเทิงในจังหวัดเชียงใหม่ โดยเพราะว่าผู้ป่วยได้กระจายไปถึง สิบสี่ อำเภอ ทำให้ทางจังหวัดเตรียมโรงพยาบาลสนามเอาไว้ หก แห่ง คือโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง โรงพยาบาลโกลเด้นแลนด์ ศูนย์ จี เอ็ม เอส โรงพยาบาลชุมชน สอง ซึ่งสามารถรองรับผู้ป่วยได้ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ เตียง ส่วนมาตรการที่ทางจังหวัดเชียงรายได้สั่งให้งดการจัดงานถนนคนเดิน งานเลี้ยงสังสรรค์ที่มีมากกว่า ห้าสิบ คน มีการสั่งปิดสถานกวดวิชาโรงเรียนต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ ไปดูในพื้นที่ภาคใต้กันบ้างนะคะ ที่จังหวัดนราธิวาสวันนี้มีผู้ป่วยติดโควิดเพิ่ม สิบแปด คน ส่งผลให้ผู้ป่วยยืนยันสะสมอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบแปด คน ขณะที่ทางจังหวัดค่ะได้เปิดโรงพยาบาลสนามแห่งที่ สอง จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบหก เตียง ที่ศูนย์ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้เสพยาเสพติด สำหรับในวันนี้จะรองรับผู้ป่วยโควิด ซึ่งเป็นผู้ต้องขังจากเรือนจำชั่วคราวและผู้พ้นโทษจำนวน หกสิบห้า คน ส่วนในผู้ป่วยกลุ่มอื่นๆก็จะทยอยเข้ารับการรักษาจนกระทั่งเต็มจำนวนเตียง ขณะเดียวกันนะคะทางจังหวัดคาดการณ์ว่าจะมีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มผู้ต้องขังผู้พ้นโทษและกลุ่มประชาชนทั่วไปซึ่งขีดความสามารถของโรงพยาบาลสนามเรือนจำจังหวัดนราธิวาสแห่งแรกอาจจะรองรับผู้ป่วยได้ไม่เพียงพอและมีข้อจำกัดในเชิงพื้นที่จึงได้มีการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามแห่งที่สองเพื่อรองรับผู้ป่วยเพิ่มเติมค่ะ ปิดท้ายกันที่จังหวัดนครปฐมค่ะพบผู้ป่วยยืนยันรายใหม่ ยี่สิบหก คนรวมยอดผู้ป่วยสะสมระลอกใหม่ สามร้อยห้าสิบ คนเสียชีวิตสะสม สอง คนผู้สัมผัสเสี่ยงสูงและผู้ป่วยทุกคนได้รับการกักกันและดำเนินการตามมาตรการทางสาธารณสุขแล้ว ขณะที่ทางสาธารณสุขนครปฐมยังคงค้นหาผู้ติดเชื้อในกลุ่มผู้มีความเสี่ยงอย่างต่อเนื่องมีผู้ได้รับการตรวจหาเชื้อสะสมทั้งสิ้น สี่หมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบหก คนค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN ช่อง สิบหก นะครับ อย่าลืมครับเข้าไปกด subscribe และกดรูปกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเรายังมีคลิปวิดีโอที่น่าสนใจ รอให้ติดตามอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นครับ ใครอยากที่จะรับชมรายการแบบสดๆ อีกหนึ่งช่องทางครับ ที่สามารถเข้าไปติดตามได้เช่นเดียวกัน ก็คือที่ Facebook TNN Live นะครับ นอกจากนั้นครับยังมีอีกหลายช่องทางที่ท่านผู้ชมจะสามารถติดตามเราได้ เข้าไปคลิกที่ใต้วิดีโอคลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ